ครับวันนี้เรามีหนึ่งหุ้นแนะนำของเราก็คือตัว PSL ครับ
ครับก็คุณบอมปูทางมาขนาดนี้นะผมก็สรุปเลยก็คือว่า ตัว PSL เนี่ยหลักๆคือเรือเขาเป็นเรือขนส่งสินค้าแห้งเทกองนะครับสินค้าแห้งเทกองก็จะมีตั้งแต่ สินแร่เหล็กนะครับถ่านหินนะครับตัวของสินค้าเกษตร
อืม
นะครับแล้วก็พวก ที่เป็นแบบเหล็กหรือว่าตัวซีเมนต์ต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราพบว่าตัวของการ
ครับ
restock หรือว่าตัวของการเร่งนำเข้าเนี่ยมัน
อืม
มากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัวค่าระวางเรือเนี่ยตอนนี้ถ้าเราดู BDI ตอนนี้เนี่ยมันปรับขึ้นมา
ครับ
let's say ว่าประมาณสักพันกว่าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูค่าระวางเฉพาะของตัว
อืม
Precious นะครับซึ่งเป็นเรือขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่าตัว
ครับ อืม
Supramax เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณสัก 1,800 เหรียญต่อลำต่อวัน
อืมอืม
นะครับซึ่งผ่านจุด break even แล้ว
ครับ
จุด break even นะครับท่านผู้ฟังจำง่ายๆก็คือประมาณ 10,000 เหรียญต่อลำต่อวัน
อืม
นะครับตอนนี้ 1,800 นั่นหมายความว่าไตรมาส 3เนี่ยเราคิดว่า PSL มีโอกาสที่จะใกล้ๆเขาเรียกว่า break even point นะครับหรือว่าขาดทุนน้อยมากหรือไม่ขาดทุน
ครับ
นะครับแล้วไตรมาส 4เนี่ยถ้าตัวของ restocking มันยืนได้เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีกำไร
อืม อ
นะครับเป็นไตรมาสแรกในรอบปี
ืม
2 ปีเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าราคา Precious Shipping นี่ rebound ขึ้นมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
นะครับ
อ่ะพี่บิ๊กลงรายละเอียดนิดนึงครับก็คือที่บอกว่าคือจริงๆเนี่ยหลายคนชอบเอา PSL เนี่ยไปลิงก์กับ
ครับ
BDI แต่ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรือที่เป็นเหมือนแบบ
ไม่ตรง
ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น Supramax ด้วยถูกไหม
เป็น Supramax เป็นหลัก
ซึ่งจริงๆเราก็ต้องอาจจะดูแบบดูประกอบการตัดสินใจกับหุ้นไปได้แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ลิงก์กันโดยตรงแต่มันจะเป็น
ใช่ครับ
correlation พอเหมือนพอเทียบเท่ากันได้
คือคุณบอมพูดเรื่อง correlation เนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าคุณผู้ฟังเอาตัวราคาหุ้น PSL นะครับไปหา correlation เทียบ
อืม
BDI กับเทียบตัวของไอตัว
อืม
BSI หรือ Supermax เนี่ย
ครับ
correlation กับ Supermax เนี่ย 70% correlation กับ
อืม
BDI แค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นก็คือต้องดู
นะครับ
Supramax เป็นหลักแหละก็คือเป็นเรือขนาดของเขา
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับอ่ะแล้วที่เมื่อกี้พี่บิ๊กพูดเรื่องของธีม restocking chart พวกนี้มันโชว์อะไรยังไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ครับก็ถ้าดูในแง่ของชาร์ตที่แล้วนะคุณบอมถ้าเกิดเราดูจากอันนี้คือของ
อ่า
Jefferies Partner เราเนี่ยเขาพบว่าตอนสิ้นไตรมาส 2เนี่ยที่จีนเริ่มค่อยๆทยอยเปิดประเทศเนี่ย
ครับ
สินค้าคงคลังเขาพร่องไปเยอะ
อืม
นะครับเขาพร่องไปเพราะว่าเขาปิดประเทศนะครับแล้วก็ทำให้การนำเข้าสินค้าต่างๆเนี่ยมันชะลอ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยจะต้องเร่งนำเข้าในครึ่งปีหลังเนี่ยด้วยความที่กลัว
อืม
second wave ก็ดีนะครับหรือว่าต้องการที่จะตุนของให้ได้ในเลเวลที่เท่ากับช่วงก่อนโควิดเนี่ย
อ่า
เขาต้องผลิตเพิ่มเนี่ยประมาณเกือบๆ 30%
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าการเขาเรียกว่าเร่งนำเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง
ครับ
นะครับส่วนชาร์ตด้านล่างเนี่ยจะเป็น
อืม
อีกธีมหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวถ่านหิน
อืม
นะครับก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังดูชาร์ตด้านซ้ายเนี่ยก็คือว่าเส้นปะไข่ปลาเนี่ยก็คือจีนเนี่ยเขามีการ
ล่ะ อืม
implement ในเรื่องของการ ห้ามนำเข้าเขาเรียกว่าถ่านหินเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะเพราะว่าจะเน้นช่วยเหลือผู้ประกอบการในประเทศนะครับ
อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าเราดูในชาร์ตขวาเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นสีดำคือราคาถ่านหินในตลาดซีบอลหรือตลาดส่งออกทั่วโลกนะครับเส้นสีฟ้าคือราคาถ่านหินในประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เราจะเห็น
อืม
gap มันถ่างกันมากขึ้น
เพราะฉะนั้นคืออาจจะช่วยพอละแล้วก็เฮ้ยถ้าช่วยแบบนี้มันต้องมีแบกส่วนต่าง
ใช่
subsidy ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
เราก็จะบอกว่าในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือไอเราดูจากตั้งแต่ปี 2013 มาเนี่ย gap มันจะไม่ทิ้งขนาดนี้
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าโอเคถ้าส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำได้แล้วก็คือใช้ subsidy กระตุ้น
ถูกครับ
ช่วยคนมาในประเทศไปแต่ว่าตรงเนี้ย
พอมันห่างกันมากเนี่ยมันต้องเปิดให้มีนำเข้าบ้างแล้ว
มันห่างกันมาก มีโอกาสที่จะกลับมาเปิด
ใช่
นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกอ่อนๆในประเด็นนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็สินค้าเกษตรเนี่ยจากรูปบนที่เราเล่าไปแล้วว่าถั่วเหลืองเนี่ยปีนี้จีนจะซื้อเยอะมากนะเป็น record high คือประมาณสัก99
อืม อืม
ล้านตัน
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าจีนเองเนี่ยมีการออกนโยบายที่ชื่อว่า food safety
อ่า
นะครับก็คือว่าเขาจะเพิ่มปริมาณสต็อกเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับจากเดิมเนี่ยที่อยู่ประมาณสัก70%ของการบริโภคต่อปีนะครับจะเพิ่มเป็น
ครับ อืม
90% ภายใน
อืม
4 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะเร่งตัวขึ้นมาก
ครับ ใช่
นะครับ
จริงผมเห็นตอนนี้คือจีนเองนี่คือแบบ enjoy เลยอ่ะคือหมายความว่าประเทศอื่นๆนี่คือพอปิดปุ๊บเนี่ยเริ่มหนัก
ใช่
จีนเองนี่ผมเช็คตัวเลขเดือนสิงหาในแง่ของการเดินทางของคนในประเทศเนี่ยเยอะขึ้นมาอย่างมีนัยยะนะพี่บิ๊ก
ใช่ครับเพราะว่า
60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เขาเที่ยวในประเทศไงบอม
เออไอ้170 ล้านคนออกมาไม่ได้อะแล้วก็กระตุ้นกันเองในประเทศเนี่ยโหแล้วคือแบบมันโตด้วยตัวมันเองได้ในระดับสั้นๆระหว่างที่เกิดโควิดตรงนี้ด้วยก็เลยมีการอ่ะไหนๆก็อยู่กันเองละก็เร่งการนำเข้าสินค้ามาที่ตัวเองหาไม่ได้มานะครับอ่ะต่อเลยครับ
ใช่ ใช่ ครับ ถูกครับ ใช่ครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นภาพระยะยาวสัก2-3 ปีข้างหน้านะครับก็คือในแง่ของ
อืม
supply เพราะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยที่เคยลงทุนในเรือเยอะๆจะจำได้ว่า
อืม
ตัวของ dry bulk เนี่ยหรือว่าเรือแห้งเทกองเนี่ยเคย
อ่า
peak ตอนปี2008นะครับก่อนfinancial
ครับ
crisis
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นขาลง
หายไปไหนหมดพี่บิ๊ก
ตลอดเพราะว่า supply มันขึ้นฮะพอเวลาราคาเรือราคาเรือดีตัวของ rate ดีเนี่ย
อืม คนก็ผลิตคนก็ผลิต
คนก็จองเรือเยอะ
ใช่
นะครับถ้าดูกราฟขวาล่างเนี่ยจะเห็นเลยว่าไอ้เส้นล่างเนี่ยคือเป็นการไอ้จองเรือ
อืม อืม
นะครับตอนนี้ยอดจองเรือล่วงหน้าเนี่ยสะสมนะครับคือใน3ปีข้างหน้าเนี่ยมีเหลือแค่
อืม อืม
7% ของ supply
โอ้โหแล้วไอ้ช่วง ปี
record low
2007 2008 ก่อนเกิดวิกฤตนี่มันขึ้นไป 80%
80% ของกองเรือใช่
อันนี้พี่บิ๊กเกอร์เลยเราก็เลยจะประเมินว่าไอ้เรื่องของ supply อ่ะมัน concern ได้แต่มันแบบเริ่มไม่ได้เยอะละเมื่อเทียบกับในอดีต
ไม่เยอะแล้วครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะ แล้วก็มาถึงตัว e a r n i n g ที่เมื่อกี้พี่บิ๊กแตะบ้างครับก็คือต้องบอกว่าเราคาดการณ์ว่าในไตรมาส 3อ่ะปริ่มๆแล้วนะ
ปิ่มๆใช่ครับ
หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานี่ขาดทุนมาตลอด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาปริ่มๆแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าดูจากทรง BDI แบบนี้เนี่ยไตรมาส
ครับ
4 อาจจะเห็นครั้งแรกที่กำไร
กำไร ผมคิดว่าประมาณ 90-100 ล้านได้
อืม
ไตรมาส 4
นะครับอ่ะแล้วเห็นที่พี่บอกว่าเรื่องของหนี้สินที่คนกังวลเนี่ยแต่ว่าล่าสุดอะความกังวลลดลงไปเพราะว่าได้เงินสดของเรื่องของการฟ้องร้องคดีความเข้ามาแล้วก็เอาเงินไปคืนหนี้ตรงนี้คืออธิบายให้กับคุณฟังนิดนึงครับพี่
อ่า ใช่ ครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ PSL บริษัทเดียวนะครับแต่ว่าบริษัทเดินเรือแท่งเทกองทุกคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม อืม ครับ
เป็นส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
DE ตอนนี้ของ PSL อยู่ประมาณสักเกือบๆ1เท่า
ครับ
นะครับพอดีตอนไตรมาส3เนี่ยเผอิญว่าเขาไปชนะคดีกับบริษัทหนึ่งนะชื่อเซนตี้นะครับซึ่ง
อืม อ่า
เนื่องจากว่าเขาไปสั่งต่อเรือแล้วเขาได้เรือผิดสเปคเขาก็ไปฟ้องร้องแล้วเขาได้เงินคืนมาประมาณสัก
อืม
พันกว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้
อืม
Net DE ของบริษัทเนี่ย
ครับ
มันลดลงจากประมาณ 12,000 ล้านหรือ 10,000 ล้าน
ครับ
บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า ในระยะจากนี้ไปเนี่ยความกังวลในเรื่องไอ้สภาพคล่องนะจะเริ่ม
ดีขึ้นละ
น้อยลงดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดค่าระวังเนี่ยมันขึ้นมายืนแล้วบน
อ่า
rate ที่เขาทำกำไรได้
break even ได้ละ
ผมคิดว่าอันนี้เป็น sentiment ที่ดีมาก
อืมแล้วก็จริงๆ
นะครับ
cash on hand ตอนนี้ก็ 2,001 ด้วยที่เมื่อกี้พี่บอกไปนะครับอ่ะสุดท้ายครับในเชิงของ
ใช่ครับ
valuation ครับเมื่อเราลองเทียบกับตัว peers ให้ดูบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ครับ คือต้องบอกว่าตัวของ peer ตอนนี้เทรดกันอยู่ที่ประมาณสัก 0.4 0.5 เท่า book
อ่า
นะครับแต่ว่า PSL เนี่ยอาจจะเทรดสูงกว่านะครับอยู่ประมาณสัก
ครับ
0.7 เท่า book
อืมครับ
แต่ถามว่า logic ในการเทรดสูงกว่าเนี่ยมีนะครับเพราะว่า
อืม
เราพบว่าอายุเฉลี่ยของเรือ PSL อยู่ที่ประมาณสัก 8 ปีกว่า
ครับ
นะของ industry อยู่ประมาณสัก 10.5 ถึง 11 ปี
อืม
คือ gap ที่มันห่างกัน 2-3 ปีเนี่ยมันมีผลเยอะมากนะครับนักลงทุนเพราะว่าถ้าเกิดว่าค่าระวางมันขึ้นไปแรงเนี่ยคือตัวของกำไรเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นจากหลายหลักสัก 300-400 ล้านต่อปีเนี่ยขึ้นไปเป็นพันกว่าล้านต่อปี
ซึ่งมันเคยทำได้
ซึ่งมันเคยทำได้แล้วก็ book เนี่ยมันเกินเลยเพราะมันมีหุ้นอยู่แค่
ใช่ อืม
1,500 กว่าล้านหุ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย gap ตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะเทรดสูงกว่า industry
อื
นะครับ
มโอเคนะครับนั่นก็คือภาพรวมแล้วจริงๆเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมลองไป track ดูเรื่องของตัว shipping เนี่ยนะครับ จริงๆมันเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ month to date เนี่ยบวกขึ้นมาเยอะมากนะพี่บิ๊ก
ครับ
ในแง่ของ month to date เนี่ยบวกขึ้นมาแบบ 6-7% นะในขณะไอ้กลุ่ม
อืม
tech กลุ่มอื่นๆนี่หายล้มหายตายจากกันไปเลยนะคือ
ครับ
เวลามันเป็นแบบอีกธีมหนึ่งที่เวลาแบบเศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวต้องบอกว่าพูดได้ไม่เต็มปากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวตอนนี้เพราะว่าอเมริกากับยุโรปเองโอเคยอมรับผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแต่ว่าไม่เหมือนจีนที่ตอนนี้เร่งขึ้นมาแต่ว่าวันหนึ่งถ้ามันแบบกลับมาได้วัคซีนมาเนี่ยเวลาพวกชิปปิ้งพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆในฝั่งของตัว
ครับ ใช่ครับ อืม
global play แหละที่
ครับ
ยกขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะแล้วก็นี่คือเป็นประเด็นหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้เราก็มีการ recommendation ซื้อที่ราคาเหมาะสม 6.50 บาท
ครับ
นะครับนั่นก็คือตัว PSL